ที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกธีรพงษ์ผลนาคผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่งพร้อมด้วยพันตำรวจโทกฤษณพงษ์แพทย์สิทธิ์รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่งได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจออกตรวจสอบความเรียบร้อยและกวดขันร้านค้าที่มาเปิดขายอาหารและเครื่องดื่มโดยรอบหน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการซึ่งวันนี้นับเป็นวันแรกเพื่อป้องปรามไม่ให้มีการจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มมึนเมาทุกชนิดตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาซึ่งผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าได้รับความร่วมมือจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างดีโดยทุกร้านไม่มีการนำสุราเข้ามาจำหน่ายแต่อย่างใดแต่ขณะที่กำลังเดินตรวจสอบอยู่นั้นพบมีวัยรุ่นรายหนึ่งเดินทางมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการทราบชื่อต่อมาคือนายฉายายิ้มสว่างกุลอายุ 20 ปีอยู่บ้านเลขที่ 10 หมู่ 2 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่งได้ก่อเหตุวุ่นวายซ้ำซากโดยในครั้งแรกได้ท้าทายเจ้าหน้าที่ทหารต่อยก่อนที่สหได้แจ้งตำรวจให้นำตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วเปรียบเทียบปรับข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายจำนวน200 บาทหลังจากนั้นวัยรุ่นรายดังกล่าวยังไม่เลิกดื่มโดยมีการแอบไปซื้อสุรามาจากด้านนอกและซุกซ่อนเข้ามาดื่มด้านในและก่อเหตุวุ่นวายจนเจ้าที่ตำรวจต้องมาควบคุมตัวเป็นครั้งที่2พร้อมนำไปดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามข้อกล่าวหาบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ห้ามตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2521 มาตรา 31 เป็นเงิน 3,000 บาทพร้อมทั้งแจ้งให้ผู้ปกครองคอยควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ไปก่อเรื่องซ้ำซ้อนอีก